สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official เอาอีกละเพลงอีกละ ปาดพี่น้องมาถามเบิ่ง ปาด พอโฮมเพิ่มครบเสร็จเลยนะ เจ้าภาพเพิ่นว่า ถ้าเล่นดีถึงใจจ้างต่อจ้างต่อได้นี่ อีหลีเพิ่นบอกเพราะว่าเพิ่นจ้างกันปีกายเนี่ยสาวน้อยเพชรแพงกันบ่แล้วก็รถแห่เขานำ แล้วแบบปีนี้เราเลยเอาเราเพิ่นโชว์แล้วว่ะ ถ้าถึงใจเนี่ย เอาเลยเรายางมาหลังหัดเราของแท้แล้วเราเซ็ตเลย ก็สุดยอดแล้ว ตอนแรกเราเขาว่าสิจัดทางนอกเนี่ย พอฮู้ว่าฉลองเนี่ย เราจ่ายมาพี่เลยไปเบิ่งฟรีเลย แต่สิบอกกับเพิ่นรู้เรื่องบ่ล่ะ เพิ่นบอกภาษาน่ะเนี่ย พวน พวน
มาปูสาด
อีแม่ มาถามผู้ศาสตร์บ่
จ้า
มารอผู้เสือบ่
แม่
ไปปูรถ
ปาด
สาย
ปูได้ปูได้
รถบ่ทันออกเลยจ้ะ
บ่เป็นหยัง ปูรถ
เอ้า
ปูในห้องรถน่ะปูรถ
ปูก็อยากนั่งทางนาอยาก
แม่ มาที่ถามเนี่ยบอกภาษาหยัง
ภาษาเขมรลาวก็ได้จ้ะ
พูดลาวไม่ได้เหรอ
ได้ ภาษาไทยภาษาลาวภาษาเขมรก็ได้
มาปูนะมา
ย้ายไปปูย้ายไปเรียน นี่ก็ต้องเจ้านุ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้ากลัวรถเหยียบก็รอก็ได้แล้วแต่เอาที่สะดวก
จ้ะ
มาจากบ้านมาจากบ้านไหน
นี่บ้านผักผักบ้านไกลจังน้อย
ชื่อบ้าน
จ้ะ
บ้านอะไรครับ
บ้านสำโรงจ้ะ
บ้านอะไรนะ
สำโรง
บ้านสำโรง
จ้ะ
มาจากบ้านสำโรงเลยบ่เนี่ย
แม่จ้ะ มาตั้งแต่9:30
พ่อเปิดนะนี่เวียทาเวียงเธอโมเตรตั้งแต่ยาสมา ใจเจ้าที่ถนนต้องทางนอน
พวกไปนั่งกลางๆพุ่นน่ะปูกลางๆเลย
โอ้มันปูทำไร
พวกกลางๆเดินอยู่นะพุ่นนะพุ่นเดินอยู่เลย
มันปูทำได้นะ
มาแล้วมางามมึงขี้ลาย
ฮะ ละอ้อบ่ละอ้อสาด
จ้า
แม่นบอกจะเห็นหมอลำงามๆอย่างนั่งนา
นางนามันเห็นหน้าเห็นตา
หมอลำสีสะอาดละอ้อละอ้อละอ้อ
นั่งไกลบ่เห็นหน้าเห็นตา
เพชรบ้านเพชรก็เล่นอยู่นี่กับทางหนา
โอ้โอ้บ่
มาแต่เช้า
สาวน้อยเพชรบ้านแพงมาเล่นก็มาปีกายนี่ก็มา
ปีแล้ว
ปีแล้วก็มา
หนึ่งหน่วยหนึ่งมานี่
รอดูหน่วยสองนะถ้ามันม่วนก็บอกว่าม่วนนะเด้อ
ม่วน
สาวน้อยสองก็รอดูไม่ต่างกัน
มาดูแล้วแต่ชอบ
ชอบเหรอดู
ไปเล่นบ้านกับโพตะกลางอ่ะ
สาวน้อยเพชรลำเพลินโชว์นี่เหรอ
ใช่
เป็นไงถามหน่อยชอบไหม
ชอบ
ตรงไหนเขายังไง
ชอบโอ้เสียงเขา
เด็กน้อยเขาเสียงดี
แต่ตอนไอ้ท่านไอ้นะท็อปพนะ
ท็อปบอกหัวหน้าท็อปนะ
จ้า
ยาย
เล่นดีมาก โอ้ย เล่นได้เยอะ
เพิ่นมัก เพิ่นตามมาตั้งแต่ปีกาย เพิ่นมักวงเฮา เพิ่นมักวงสอง เพิ่นว่า ปีกายถามเพิ่นแน่ ถามเพิ่นแน่
ก็ตอนไปเล่นอยู่บ้านโพตะกลางอะจ้ะ
เออ มักหลายภาษา
ถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่ง ได้เบิ่งหรอ ปีนี้สิเบิ่งยัง
ปีนี้ นี่ล่ะ บ่ทันได้เบิ่ง
นี่ล่ะ มาจากบ้านสำโรง
คันวงหนึ่งเบิ่งดู ห้าหก ห้าหก
สอดแจ้งแล้วเป็นบ่นี่
จ้า
สอดแจ้งเลย
นี่ล่ะพวกปั่นจักรยานมาปีที่แล้ว
อ๋อ
แม่น้อยเล่นมันไหนก็ไปเด้
บ้านอยู่ 4 กิโลนี่ นี่
ไปเบิ่งกันตอน
เขาซื้อบัตรให้ได้เนาะปีกาย
จ้า
โอ้
หนุ่มสอทะเบียนซื้อบัตรให้
โอ้ นี่บ่ที่นี่บ่
ไปเบิ่งฮอดกะโพพุ่น
โอ้โห
โพตากลาง
บ้านตาหนบยายก็ไป
ตาหนบก็ไป ท่าตูมก็ไป
ฟัง ฟัง
บ้านโพนตาลก็ไป
เชื่อ เชื่อ เชื่อครับ เชื่อ
ทีนี้ตรงนี้ก็มา
ฟัง
อยากไปดูทางอื่นก็ไปบ่ได้ มันไกลก็เลยไปบ่ฮอด
ฟังรู้เรื่องอีก ฟังลาวก็รู้เรื่อง ฟังอันนั้นก็รู้เรื่อง
จ้า
ฟังขแมร์ก็รู้เรื่อง
จ้า
ฟังไทยได้เปรียบใส่ข่อยเนาะ
จ้า
แสดงว่า
แต่ส่วย แต่ส่วยนั่นล่ะฟังบ่ฮู้
เออ แสดงว่าพวกผมนินทาไม่ได้ใช่ไหม ฟัง
จ้า ไม่ได้
โอ้ย ตายแล้ว
พระเอกเนี่ย มักพระเอกสุวัดศิวดล
พระเอกวัด โอ้ มักหลาย หัวหน้าวัด
เพิ่นสิเล่นกาดำ ถ้าเบิ่งสิได้หัวเราะ
เอา แสดงว่าติดตามเรื่องนี้
FC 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 เพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพง
แล้วก็สาวน้อยลำเพลินโชว์ด้วย
มารถหนึ่งมาเป็น 10 10 คนมารถหนึ่ง คนทางบ้านเขาส่งมาไว้ตอนเช้าพรุ่งนี้ มาลำลงฮ้านจังเขามารับ
โพดโพเนาะ
โพดโพ
มาแม่ มาที่เลื่อนรถแม่ มาออกมาก่อน ออกก่อน มาที่เลื่อนรถ ออกก่อน อ๋อ นี่พี่น้อง ของแท้ตัวนี้ นี่ครับ โอ้ย หอบสาดแน่เลยพี่น้อง
โอ้ย ไล่หมดมื้อไล่หนีแหม
มาตั้งแต่กี่โมงนี่ มาตั้งแต่กี่โมง
มาตั้งแต่ 8 โมง
ไปอยู่ไหนกัน
นี่อยู่นี่แหละ เต้นตรงนี้นี่
มาอะไรแต่เช้าจัง สำโรง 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 สำโรง
สำโรงท่าตูม
สำโรงท่าตูมเหรอ โอ้ พี่น้องสำโรงมาเนี่ย พี่น้องสำโรงท่าตูมมาเนี่ย
ท่าตูม
ป๊าด
บ้านสำโรงท่าตูมนี่ บ้านสำโรงเนี่ย
4 กิโล 4 กิโล
ส้มโฮงหรือว่าสำโรง
สำโรง
สำโรงท่าตูม
จ้า
สาวน้อยเคยไปเล่นนี่หว่า สาวน้อยเคยไปเนาะ
ท่าตูม
ไม่เคยไปเล่นโซนนั้นนะ ท่าตูมอ่ะ
ไม่
วัดช้างอ่ะ ใช่ไหม
ท่าตูมมันก็มี
ใช่วัดช้างท่าตูมไหม
เออ ไม่ใช่
ที่พวกผมไปเล่น
ไม่ใช่
ไม่ แต่พวกผม หรือว่าไม่ใช่
มันมีอยู่สองบ้าน สามบ้านสำโรง
เหรอ ไม่ท่าตูมมันใช่ไหม
จ้า
ก็น่าจะเป็นที่นั่นเนาะ
อันนี้เขตท่าตูม
มันขึ้นอำเภอท่าตูม
อ๋อ
อันนี้ขึ้นสุวรรณ
บ้านขวานี่ขึ้นอำเภอสุวรรณภูมิ
ครับ
จังหวัดร้อยเอ็ด
แต่ภาษาเดียวกัน
แต่นี่ว่าพูดกันได้เขมรหมด
โฮมบายซีบายเนี่ย บักหลาระวังรถนะลูก ระวังรถนะลูก นี่พี่น้องครับ สุดยอดดีว่ะ เอาครับพี่น้องครับ นี่พี่น้อง มื้อนี้มาให้กำลังใจกันพี่น้องเนาะ สาวน้อยลำเพลิน show เราพี่น้องเนาะ คือมาให้กำลังใจเด้อครับ วันนี้ที่วัดบ้านฝาว ตำบลทุ่งกุลา อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดนะพี่น้องเนาะ สอดแจ้งแน่นอนพี่น้อง มื้อนี้ม่วนแน่นอน พี่น้อง เอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อใหม่พี่น้อง เบิ่งแล้วไปแชร์ ติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน OFFiCIAL ได้พี่น้องเด้อครับ ตั้งใจที่มาเที่ยวพี่น้องเนาะ